ร่วมสร้างนักสำรวจโดยน้ำดื่มตราสิงห์
น้องภูมินั่งเงียบๆนี่ดูอะไรอยู่เหรอ
ดูปากกาลูกลื่นครับ มันไม่เหมือนดินสอ มันไม่เหมือนปากกาหมึกซึมที่คุณครูหรือผู้ใหญ่ใช้กันเลยครับ แต่มันก็เขียนดีเขียนลื่นนะครับ
ก็เพราะว่าข้างในเนี่ยมันจะมีเป็นลูกโลหะเล็กๆอยู่ตรงปลายค่อยๆปล่อยหมึกออกมาไงล่ะ
เขาคิดได้ไงเนาะ ปากกาบางด้ามเขียนดีดี บางด้ามเขียนไม่ดี
พอสงสัยว่าปากกาลูกลื่นมันเขียนดีเนี่ยก็เลยมาถามพี่กับคุณลุงใช่ไหมล่ะ
ก็พอเวลาหนูสองคนเนี่ยมาถามพี่เจนกับคุณลุงทีไรก็จะได้แนวคิดดีๆกลับไปเลยค่ะ ว่าแต่ปากกาลูกลื่นกับปากกาหมึกซึมมันต่างกันยังไงเหรอคะ
ถ้าจะรู้เรื่องนี้เนี่ยต้องรู้จักปากกาคอแร้งซะก่อน มันเป็นต้นฉบับของปากกาลูกลื่น ต้นฉบับของปากกาหมึกซึมเลย อย่างที่น้องก็หยิบให้ดูเนี่ยนะ อันเนี้ยเป็นปากกาคอแร้ง ลองดูที่ว่าทำไมเขาเรียกปากกาคอแร้ง
เพราะว่าคอเหมือนอีแรงหรือเปล่าครับ
แล้วปากมันก็มาแบบนี้เหมือนอีแรงด้วย
โอ้เหมือนอีแร้งเลยใช่ไหมเหมือนปากนกเลยเนี่ย
ปากนก
แล้วดูให้ดีนะมันมีร่องอยู่ตรงกลางของเหล็กตรงเนี้ยนะ
เห็นแล้วค่ะ
เวลาที่จะใช้งานเนี่ย ต้องเอาไปจุ่มหมึกซะก่อน
อ๋อจุ่มแล้วหมึกมันก็จะเข้าไปในนี้แล้วก็
ใช่เลยใช่เลยนี่พอจุ่มแล้วหมึกก็จะเข้าไปในร่องนี่นะเข้าไปที่ตัวเหล็กนี่เวลาเขียนก็กดลงไป หมึกก็จะออกมานี่คุณลุงก็เขียนอย่างเขียนชื่อคุณลุง อย่างนี้ก็มันเริ่มต้นจากตรงนี้ เสร็จแล้วมันก็พัฒนาออกมาก็เป็น ปากกาหมึกซึม เขาก็เอา
หลอดเอาไว้เก็บหมึกปากกาใช่ไหมคะ
เขาเอาหลอดมาไว้เก็บหมึกเสร็จแล้วเนี่ยจากนี้ก็พัฒนาเป็นปากกาลูกลื่นยังไงล่ะ
ปากกาลูกลื่นเนี่ยมันก็จะมีหัวกลมๆโลหะที่เอาไว้ปล่อยหมึก แล้วเวลาเราเขียนเนี่ยมันก็จะกลิ้งไปตามที่เราเขียน ความลับมันก็อยู่ที่ตัวนี้นี่แหละ แต่ว่าปากกาลูกลื่นเนี่ยพอเราใช้เสร็จเนี่ยหมึกหมดเราก็ต้องทิ้งเลยจ้ะ
ปากกาลูกลื่นที่พวกเราสนใจเนี่ย มันน่าสนใจมากเลยเพราะตอนนี้เนี่ยมันมีข่าวเกิดขึ้นคือที่ประเทศจีนหลังจากที่เขาศึกษาวิจัยมาตั้ง5ปีเต็มๆเขาประสบความสำเร็จในการสร้างหัวปากกาลูกลื่นที่ว่ากลมๆและเขียนได้ลื่นๆนั่นแหละ
แหมทำไมจีนต้องดีใจด้วยล่ะครับ แค่ผลิตหัวปากกาลูกลื่นได้เองอะ
ภูมิคิดว่าจีนเนี่ยคนเขาเยอะ
เยอะครับ
เวลาถ้าคนจีนเยอะก็ต้องใช้ปากกาลูกลื่นเยอะใช่ไหม เขาเนี่ยใช้ถึง 40,000 ล้านต่อปี และทุกทีเนี่ยหัวปากกาลูกลื่นเนี่ยเวลาที่เขาทำยังไม่ได้ดีเนี่ยใช้ไปแตกบ้างน้ำหมึกไหลบ้าง เขาก็เลยต้องไปสั่งหัวปากกาเนี่ยมาจากเยอรมนีและญี่ปุ่น ตอนนี้พอเขาคิดค้นได้เขาประหยัดไปได้ถึงปีหนึ่ง600 ล้าน600 ล้านบาทนะ
คุณลุงคะแล้วอย่างนี้มันจะคุ้มเหรอคะนำเข้าจากญี่ปุ่นไม่ดีกว่าเหรอคะ
อย่าลืมว่าจีนเนี่ยมีอุตสาหกรรมเหล็กที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็ดูท่าทางจะไปไม่ค่อยดีนัก เพราะฉะนั้นพอคิดต่อยอดอะไรได้เนี่ยมันเป็นนำทางทำให้คนในประเทศเขาฮึกเหิมขึ้นที่จะคิดต่อยอดอย่างอื่นอาจจะพัฒนาอุตสาหกรรมเหล็กเขาเพิ่มมากขึ้นอีก ในอนาคตก็ได้
พอฟังคุณลุงเล่าแล้วเนี่ยน้ำขิงคิดถึงข้าวของเราเลยค่ะเราเป็นประเทศที่ปลูกข้าวมานานกว่า100 กว่าปีแล้วแต่ข้าวของเราขายก็ยังราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าข้าวของเราเปลี่ยนให้กลายเป็นข้าวที่กินแล้วหนุ่มสาวแข็งแรงขึ้นจะดีไหมคะคุณลุง
กินแล้วฉลาดความจำดีก็ดีนะครับ
ยอดเลย อย่างคุณตาเนี่ยกินแล้วหนุ่มขึ้นเลยเนี่ยจะดีไหม
ดีครับ
<laughs>
<laughs>